วันนี้มาชม CHR นะครับวันนี้ไฟ โชว์ที่หน้าปัดนะครับโอ้เยอะเลยนะครับ รูปสีเหลืองๆนะครับที่โชว์อยู่นะครับแล้วก็ไฟที่กระพริบด้วยนะครับ เริ่มตั้งแต่ Headlight System Malfunction นะครับ Anti Brake System Malfunction นะครับ Lane Depart Alert นะครับ Malfunction นะครับ Precrash System Malfunction นะครับ Blind Spot Monitor นะครับ System นะครับ Braking Power Low นะครับ นี่นะครับ ด้านขวาสุดนะครับเป็นไฟเตือน ABS นะครับ สีเหลืองนะครับ สัญลักษณ์เตือนไฟ ABS นะครับ สถานะไฟ ABS ทำงานผิดปกติสีเหลืองนะครับ รูปด้านล่างนะครับ ตรง 220 นะครับ ตรงปากกานี้นะครับ ไฟรูปเลื่อนถลายนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ PCAT นะครับ ด้านบน แล้วก็เครื่องหมายตกใจนะครับ ส่วนมุมด้านนี้นะครับ เป็นเบรกสีเหลืองนะครับ นี่คือความผิดปกติของรถคันนี้นะครับ แล้วเรามาดูนะครับ สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ เชื่อมต่อนะครับ Tech Stream นะครับ Global Tech Stream นะครับ เข้ากับตัวรถแล้วนะครับ ตอนนี้ Connect to Vehicle นะครับ เชื่อมต่อกับตัวรถนะครับ ในการวิเคราะห์ปัญหารถนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ จะต้องมีนะเครื่องมือนะครับ ในการที่จะ ใช้อ่านนะครับ ทั้งโค้ดรหัส Data List นะครับ สภาวะการทำงานต่างๆนะครับ ของระบบนะครับต่างๆนะครับ ของกล่อง ECU ต่างๆนะครับ ของตัวรถนะครับ แต่ละรุ่นนะครับก็จะ แตกต่างกันไปนะครับ กล่องอาจจะมีจำนวนไม่เท่ากันนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่ กับออปชันหรือฟังก์ชันของรถ รุ่นนั้นๆนะครับผม ตัวนี้จะเป็น CHR นะครับ เป็นรหัสโมเดลโค้ด ZYX10 นะครับ ออปชันก็จะเป็น ทีม T นะครับ เป็นผู้ผลิตนะครับทีม T Product ตัวนี้เป็นเลือกปีนะครับ ตัวนี้เป็นรถที่ผลิตก่อนนะครับ ปี 2021 เดือน 6 นะครับ เราก็เลือก ตัวด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับ ลบ 21 06 นี่หมายถึงว่านะครับ ผลิตก่อนนะครับ ปี 2021 เดือน 6 นะครับ ถ้าเป็น 21 06 ล่างนะครับ ตรงนี้ จะเป็น ผลิตหลังนะครับ เดือน 6 ปี 2021 นั่นเองนะครับผม ล่างลงมานะครับจะเป็นวินนะครับ หมายเลขตัวถังของรถคันนี้นะครับ เราเลือกปีนะครับ select นะครับเป็น Radar Code เนาะ คันนี้กดนะครับ ทุกวันนี้จะต้องใช้คอมพิวเตอร์นะครับคอมพิวเตอร์เนาะแล้วก็โปรแกรมนะครับในเป็นตัวอ่านนะครับ ก็จะต้องมีนะครับมี driver มีซอฟต์แวร์นะครับมี โปรแกรมนะครับ โปรแกรมนะครับของ Techstream ตัวนี้นะครับเป็นเวอร์ชัน 16.30.013 นะครับเป็นตัวล่าสุดนะครับ เวอร์ชันตัวนี้นะครับอยู่มุมบ้านนี้นะครับ นี่นะครับ นี้มันก็จะต้องตรวจสอบสุขภาพของกล่อง ECU ก่อนนะครับ Health Check นะครับ เป็นการตรวจ อันนี้ปิดไปก่อนนะครับ ตรวจสุขภาพกล่องนะครับของ ECU ทั้งหมดนะครับของรถยนต์คันนี้นะครับ ถามว่าซ่อมยากไหมนะครับรถปัจจุบันนี้ก็ถามว่าซ่อมไม่ยากนะครับ แต่เรานะครับจะต้องรู้นะครับที่มาที่ไปสาเหตุนะครับ มันก็จะมีคำอธิบายนะครับของแต่ละรหัสนะครับแต่ละโค้ดนะครับตัวนี้ก็ต้องดูที่คู่มือซ่อมอีกทีหนึ่งนะครับผม คู่มือซ่อมในปัจจุบันนะครับจะถูกวางไว้ในระบบนะครับ ออนไลน์นะครับของ TSIC นะครับก็คือนะครับ Technical Service นะครับ Information นะครับ Center เนาะ TSIC นะครับ ตัวนี้ก็จะต้องเป็น ของตัวแทนนะครับ dealer ต่างๆนะครับใช้งานเนาะ มันก็ต้องมี user มี password นะครับตัวนี้ต้องมีการเปลี่ยนรหัสทุกๆ3เดือนด้วยนะครับ key ตัวนี้ก็จะ ลิงก์ไปที่นะครับระบบออนไลน์นะ คู่มือซ่อมรุ่นปัจจุบันก่อนหน้านี้อาจจะเป็น แผ่น CD-ROM นะครับเอามาเปิดนะครับเหมือนกับเราเปิดดูหนังนะครับ แล้วก็มีโปรแกรมตัวอ่านนะครับ โปรแกรมมันก็ใช้ Internet Explorer นะครับ คราวนี้เรามาดูรหัสรวมนะครับของตัวรถคันนี้นะครับ Store Data ตรงนี้นะครับ ระบบ ABS นะครับ VSC TRC นะครับรหัสจะเป็น C นะครับ1406นะครับ C1406 นะครับผม ก็คือ นี่นะครับ C1406 นะครับก็เป็น Open or Short in Front Speed Sensor LH Circuit นะครับ นะครับ NA เนี่ยที่ขึ้นสถานะ NA นี่คือผิดปกตินะครับ ระบบต่อไปนะครับเป็น L ก็คือเลนนะ Lane Depart Alert นะครับ ตัวนี้ขึ้นรหัส C 1A50 นะครับ Brake System Malfunction นะครับ Lane Depart Alert นะครับตัวนี้ ต่อไปรหัสเป็นของ PCAT นะครับ เป็นรหัส C1A50 Brake System Malfunction เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นรหัส ของระบบ Blind Spot นะครับ Monitor นะครับ Master นะครับ Master Leaf นะ ก็คือไอตัว Blind Spot เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ากล่องหลักกล่องรองนะครับ Master นี่ อยู่ฝั่งซ้ายนะ ถ้าเป็น Slave นะครับ กล่องรองนี่จะเป็นฝั่งขวานะครับ อันนี้เดี๋ยวดูในคู่มือซ่อมอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือกล่องที่อยู่ตรงมุมกันชนนะครับ ที่เวลารถวิ่งแซงมาจากด้านหลังแล้วมันจะเตือนที่กระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้ นะครับ เกี่ยวกับสัญญาณความเร็วเนาะตัวนี้ C1A45 Vehicle Speed Sensor นะครับ ก็คือ พอมีความผิดปกติของระบบเบรก ABS รหัสพวกนี้ก็จะขึ้นตามมานะครับ ก็คือปัญหาหลักๆก็คือ อยู่ที่ระบบ ABS VSC TRC นะครับ เนาะครับนะคราวนี้เรามาดูรหัสหลักกันนะครับ ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับผมNA ตัวนี้คือผิดปกตินะครับ นะ3นะครับ-3 -2 -1นะครับ0นี่คือช่วงเวลาก่อนเกิดปัญหานะครับ แต่ละช่องนี่คือ 0.5 วินาทีนะครับ โอเคนะครับ